กรณีที่เราจะเชื่อมต่อกล้องโดยที่ไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ เชื่อมแบบ AP HOTSHOT นะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม Reset ตรงนี้นะคะ กดค้างไว้ ไม่ใช่กดค้าง กดต่อเนื่อง สาม ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม
Entering into A P mode.
ตัวกล้องจะพูดว่า เอ พี Mode นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน ไอ ซี ซี นะคะ เลือกบวกด้านบนขวามือนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไปคำว่า Direct นะคะ Connection นะคะ กดตั้งค่า Wi-Fi กดกลับตรงนี้ แล้วก็กดที่ Wi-Fi อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราเลือกนะคะ Wi-Fi ของตัวกล้องจะชื่อว่า Robot นะคะ รหัสของ Wi-Fi กล้องนะคะจะเป็น หนึ่งถึงศูนย์ นะคะ อันนี้เราเชื่อมมาแล้วนะคะ จากนั้นกดไปที่ ไอ ซี ซี นะคะ โอเค ตอนนี้คือเราเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ กรณีที่อยากจะเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านนะคะ ให้เรากดที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ แล้วก็การตั้งค่าเครือข่ายตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่จะเปลี่ยนเป็น Wi-Fi router นะคะ จากนั้นนะคะ การตั้งค่าเครือข่ายนะคะ แล้วก็เลือก Wi-Fi ของบ้านเราได้เลย ใส่รหัสผ่านนะคะ แป๊บนึง
Connecting, please wait.
อันนี้คือเปลี่ยนจาก เอ พี Mode นะคะ เป็น Wi-Fi router นะคะ ถ้าเราไม่มี Wi-Fi router นะคะ
Connect to router successfully.
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็จะดูได้แค่ระยะไม่เกิน สิบ เมตร แต่ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi คือดู ดู ดูได้ทุกที่นะคะ โอเค อันนี้เราจะตั้งรหัสผ่านหรือไม่ตั้งก็ได้ ถ้าไม่ตั้งก็กดกลับได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ แบบให้เราเช็คว่าเครือข่ายของเราเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านหรือยัง อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ